คุณกำลังฟัง LumpsumPodcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลนะคะ วันนี้ชื่อ episode เนี่ยต้องบอกว่ามันท้าทายเก๋มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะชวนทุกคนมาเก็บเงินล้านแรกกันตอนอายุ 40 บวกๆนี่แหละนะคะ ถามว่าเฮ้ยทำไมเธอถึงกล้าทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะตอบว่าก็เพราะดิฉันศึกษาหาความรู้มานะคะ แล้วก็เอาจริงๆเริ่มไปเปิดบัญชีเพื่อที่จะเก็บออมเงินอย่างจริงจังแล้วนะคะ มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ตรงนี้เก๋ไม่อยากให้เชื่อนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนลองดู ลองไปเปิดบัญชีที่มันถอนไม่ได้อะแล้วก็คิดจริงจังกับการเก็บเงินดูนะคะ แล้วก็คุณจะรู้ว่าเวลาเราเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งซึ่งมันอาจจะไม่เยอะถ้าเกิดว่าเทียบกับคนอื่นนะ แต่ว่ามันคือเงินที่เราตั้งใจออมเนี่ย ความมั่นใจมันมาได้จริงๆเว้ย แล้วก็เมื่อเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นไปได้ในการที่เราจะออมเงินแล้วก็เก็บเงินล้านแรกตอนอายุ 40 นะคะ ก่อนที่จะไปถึงเงินล้านเนี่ยก็อยากจะเล่าเรื่องของการเก็บเงินแสนก่อนละกัน อย่างที่เคยเอามาเล่าให้ฟังใน episode ที่แล้วนะคะว่าดิฉันเนี่ยมีแผนการเก็บออมเงินเพื่อที่จะเติมในส่วนของเงินสำรองฉุกเฉินนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันขาดอีกประมาณ 200,000 บาทเนาะ แล้วก็จากแผนที่คิดไว้คร่าวๆเนี่ย ฉันจะสามารถมีเงินจำนวนนี้ได้เนี่ยภายในเวลาประมาณ 3 ปี ด้วยการเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะคะ เดือนละ 2,000 บาท ที่มันได้ดอกเบี้ยประมาณ 2.5% อันนี้เราไม่ได้อยากได้ดอกเบี้ยนะคะ เราแค่อยากจะสร้างวินัยในการออม แล้วก็อาจจะต้องบวกกับการเอาเงินโบนัสที่น่าจะได้เนาะเอามาใส่เพิ่มลงไปด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มออมเงินเนี่ยก็เก๋แนะนำนะคะว่าอย่าหักโหมอย่าสุดโต่งค่ะ เอาเท่าที่เราไหวเราจะรู้สึกว่ามันไม่เบียดเบียนชีวิตเรามากเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ตัวแล้ว เราค่อยออมเพิ่มก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันสุดโต่งเกินไปเนี่ย มันจะเกิดความท้อแล้วก็ล้มเลิกไปซะก่อน เก๋เป็นอย่างนี้มาหลายครั้งนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะที่จะมาชวนเก็บเงินล้านแรกเนี่ย เก๋ได้แรงบันดาลใจมาจากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวิธีสร้างอิสรภาพการเงินมีเงินล้านใน 7 ปี ชื่อหนังสือเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขียนโดยคุณบูโดเชฟเฟอร์ ซึ่งเป็นเศรษฐีชาวเยอรมันนะคะ เขาเคยล้มละลายมาก่อนค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาสร้างตัวเป็นเศรษฐีได้ ผู้เขียนเนี่ยเป็นคนเดียวกับคนเขียนเรื่องหมาน้อยสอนรวยนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือสอนการเงินที่เก๋จะบอกว่าดีมากๆเล่มหนึ่งค่ะ แล้วก็แนะนำให้หามาอ่านกันนะคะ ซื้อแจกเด็กๆลูกหลานให้อ่านเลย เพราะว่ามันสนุกมันเป็นคล้ายๆนิทานนะคะ ส่วนเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็จะคล้ายกับหนังสือเล่มนี้แหละ ก็เลยจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลังจากที่เก๋ได้หนังสือเล่มนี้มานะคะ เก๋ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราสามารถเก็บเงินล้านได้ใน7ปีอ่ะมันคือเรายังอายุไม่ถึง50เลยนะก็เลยรู้สึกว่าฮึกเหิมอะค่ะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้อ่ะกับสิ่งที่เราไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนวันนี้เนี่ยก็เลยจะเอา concept แล้วก็ใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะขั้นตอนแล้วก็วิธีปฏิบัติที่หนังสือเล่มนี้แนะนำสำหรับคนที่ต้องการมีเงินล้านใน7ปีมีแค่3ข้อค่ะข้อแรกนะคะจัดการปัญหาหนี้ข้อที่2วิธีเพิ่มรายได้และข้อที่3จัดการง่ายๆให้เงินงอกเงยอันนี้คำคล้องจองคิดเองนะคะมากันที่หัวข้อแรกค่ะก็คือการจัดการปัญหาหนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเล่าแค่คร่าวๆนะคะเพราะว่าคุณสามารถไปลงลึกในเรื่องของหนี้ได้ในช่องสลัดหนี้ของคุณหนึ่งสราพงศ์นะคะซึ่งเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหนี้ตัวจริงแล้วก็เจ็บจริงมาแล้วนะคะหลักการคร่าวๆในการแก้ปัญหาหนี้ที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะ1เลยคือพยายามอย่าเป็นหนี้บริโภคหนี้บัตรเครดิตผ่อนของต่างๆนะคะจริงๆเนี่ยในหนังสือเนี่ยแนะนำถึงขั้นว่าให้โยนบัตรเครดิตทิ้งไปแต่ว่าในความรู้สึกเก๋เนี่ยเก๋รู้สึกว่าบัตรเครดิตมันก็พอจะมีประโยชน์เนาะถ้าเกิดว่าเราควบคุมมันให้ได้แต่ถ้าคิดว่าตัวเองใจไม่แข็งพอคุมไม่ได้เนี่ยการที่เราไม่มีเลยก็น่าจะเป็นการบังคับตัวเองที่ดีที่สุดนะคะข้อที่2คือเปิดอกคุยกับเจ้าหนี้ค่ะจริงๆเจ้าหนี้เนี่ยพร้อมรับฟังแล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะส่วนเทคนิคในการไปเจรจาการไปคุยไปฟังจากช่องสลัดหนี้นะคะ episode ล่าสุดเนี่ยบอกไว้ละเอียดมากๆดีมากๆเลยแนะนำให้ไปฟังค่ะข้อที่3นะคะคือให้จ่ายหนี้แค่ครึ่งเดียวของเงินที่เหลือหลังหักค่าใช้จ่ายค่ะเพื่อให้เราเริ่มออมได้ทันทีข้อนี้เนี่ยตอนแรกที่เก๋อ่านนะเก๋ก็คิดว่าโหแม่งแรงอะแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันเป็นวิธีที่ work ค่ะเพราะว่าถ้าคุณไปดูคนอื่นๆที่เขาแนะนำเอาอย่างช่องสลัดหนี้คุณหนึ่งก็บอกแบบนั้นนะคะหรือว่าใครเคยฟังโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์หรือว่า Money Coach เนี่ยโค้ชหนุ่มก็บอกแบบนั้นเหมือนกันคือหลักการของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า 80% ของปัญหาที่กดดันคนเป็นหนี้เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนหนี้นะลองคิดตามนะคะว่าจริงไหมแต่ว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะเช่นเราเอาเงินไปจ่ายหนี้จนหมดอะแล้วก็ไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวน้ำไฟจะถูกตัดเราไม่มีเงินที่จะเติมน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่กดดันเรานะคะดังนั้นแม้ว่าจะเป็นหนี้แต่ว่าชีวิตเราอ่ะมันต้องอยู่ได้เว้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องมีเงินออมเราต้องสร้างสินทรัพย์ควบคู่ไปด้วยเพราะว่าเมื่อเราหมดหนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดชีวิตเราเป็นศูนย์เราจะเคว้งคว้างมากดังนั้นเราต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งสำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่ปลดหนี้ได้แล้วค่ะ เก๋เคยฟังโค้ชหนุ่มเล่านะคะว่าตอนที่เขาเป็นหนี้เยอะๆเนี่ยเขาก็สร้างทรัพย์สินไปด้วยนะคะด้วยการเปิดคอร์สสอนสิ่งที่ตัวเองถนัดไปด้วยเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรมากส่วนใหญ่มันลงแต่แรงแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยสินทรัพย์ตรงนี้ก็ยังสร้างเงินที่เป็น passive income ให้กับโค้ชหนุ่มได้อยู่ว่าจะพูดไม่ยาวมันก็ยาวเหมือนกันเนาะเรื่องหนี้นะคะข้อที่2ค่ะหากใครมีหนี้ที่จัดการได้แล้วนะคะอย่างเช่นแบบเก๋เป็นต้นเก๋ก็มีหนี้อยู่อย่างเดียวคือหนี้บ้านแล้วก็น่าจะจัดการได้นะคะจงหาวิธีที่จะเพิ่มรายได้ให้ตัวเองเพื่อให้เราหลุดพ้นจากวงจรเดือนชนเดือนนะคะวิธีเพิ่มรายได้สำหรับมนุษย์เงินเดือนเก๋อาจจะโฟกัสตรงนี้เพราะว่าตัวเก๋เองเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะมันมีทั้งแบบออร์แกนิกนะคะก็คือเราก็พัฒนาทักษะเพื่อให้เงินเดือนเพิ่มหรือว่าได้ up ตำแหน่งแล้วก็ inorganic ก็คือการหารายได้เสริมเป็นรายได้ที่2ที่3ไปเลยนะคะวิธีเพิ่มรายได้ที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะก็คือข้อ1ค่ะแสดงจุดแข็งของเราเงินเดือนจะขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าเราสมควรได้รับมันค่ะด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ไม่ใช่เพราะว่าความจำเป็นของเราไปขอหัวหน้าบอกว่าเราต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอยากมีรายได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยให้ถามถึงหน้าที่ก่อนสิทธิ์ที่เราจะได้รับนะคะ ข้อที่2ทำงานให้เกินความคาดหมายค่ะถ้าความคาดหมายคือ 100% ให้เราทำไป 110% เลยถึงแม้ว่าเราจะทำแล้วไม่ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้เพิ่มเงินเดือนนะคะแต่ว่าเราจะได้นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะอันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวเก๋เห็นด้วยมากๆนะคะแล้วก็จริงๆเก๋บอกน้องๆในทีมเสมอว่าทุกครั้งที่ทำงานเนี่ยขอให้คิดว่าทำเพื่อตัวเองนะเพราะว่าอะไรที่เราพัฒนาแล้วชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยขอให้ทำแล้วบริษัทจะได้สิ่งที่เป็นผลพลอยได้จากการพัฒนาตัวเองของเราค่ะแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นบริษัทจะไม่เห็นแต่ว่าความรู้ความสามารถอ่ะมันจะติดตัวเราตลอดไปนะคะ ข้อที่3ค่ะหาความรู้เพิ่มเติมอันนี้ตรงตัวเนาะเพราะว่าการเรียนรู้ก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จข้อ4จงเป็นผู้เชี่ยวชาญข้อนี้น่าจะใช้ได้กับทั้งมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของกิจการนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจริงๆลูกค้าจะเดินมาหาเราเองแล้วก็เงินจะเดินมาหาเราเองค่ะ ข้อที่5มีทักษะอันนึงนะคะที่ผู้เขียนบอกว่ามันสำคัญมากๆในการเพิ่มรายได้แต่ว่าคนไทยอาจจะฟังแล้วรู้สึกไม่คุ้นชินหรือว่าฝืนความรู้สึกนะคะแต่เขียนเล่าเอาไว้ให้ลองคิดดูแล้วกันนะคะนั่นคือทักษะในการทำการตลาดให้ตัวเองบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นการ present face หรือเปล่าซึ่งมันก็อย่างนั้นแหละแต่ว่าจริงๆคนที่จะทำอย่างนี้ได้คือเขาต้องเจ๋งจริงแล้วก็ต้องมีความนับถือตัวเองมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่การโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงนะซึ่งเมื่อเราแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นอย่างเหมาะสมนะคะมันก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มเข้ามาซึ่งมันรวมไปถึงการนำเสนอในโลกโซเชียลด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดคุณมีชื่อเสียงมีผู้ติดตามเยอะๆก็พิสูจแล้วว่าหลายคนเขาก็มีรายได้เสริมเข้ามาจริงๆนะคะตรงนี้ฝากเอาไว้ให้คิดก็แล้วกัน สุดท้ายนะคะแหล่งรายได้มีอยู่4แหล่งค่ะก็คือสินค้าบริการความรู้แล้วก็ไอเดียก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้ตัวเองจากตรงไหนได้บ้างในกรณีของมนุษย์เงินเดือนก็อาจจะหาวิธีสร้างแหล่งรายได้ที่2หรือที่3ได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดการง่ายๆให้เงินงอกเงยนะคะซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีเงินล้านได้ตามเป้าหมายที่ต้องการค่ะ มี mindset ที่สำคัญที่สุดนะคะที่มันจะทำให้คุณเริ่มออมเงินได้นั่นก็คือการทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าการออมเงินคือการจ่ายเงินให้กับตัวเองให้ลองคิดดูนะคะว่าเราเนี่ยทำงานหนักมาทั้งเดือนเราก็ควรที่จะจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนที่จะเอาไปจ่ายให้คนอื่น การเริ่มต้นจ่ายเงินให้กับตัวเองเนี่ยขอแค่ 10% เท่านั้นค่ะส่วนอีก 90% คุณค่อยเอาไปจ่ายให้คนอื่นอย่างเช่นให้แบงค์ให้เจ้าหนี้ให้ห้างให้ร้านอาหารหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องจ่ายเงินให้เขานอกจากนั้นนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะออมเงินแบบผิดๆค่ะเคยเป็นไหมคะเราจะพยายามตัดค่าใช้จ่ายตัดรายจ่ายตรงโน้นตรงนี้ออกแต่ปรากฏว่าเงินมันก็ไม่เหลือค่ะแล้วก็ความจริงที่ค่อนข้างโหดร้ายนะคะก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดจะออมเงินมันมักจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเข้ามาเอ้ยอันนี้จริงมากเลยนะเพราะว่ายกตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยเพราะว่าพอเก๋เริ่มที่จะคิดออมเงินอย่างจริงจังมันเป็นช่วงเดียวกันกับที่เก๋ต้องรีไฟแนนซ์บ้านค่ะก็มีค่าธรรมเนียมอะไรที่ต้องจ่ายเพิ่มมาประมาณ10,000กว่าบาทนะคะอันนี้ก็ฉันก็คิดว่าทำไมมันต้องเข้ามาในช่วงนี้ด้วยแต่มีปัญหาก็แก้กันไปนะคะแต่ปัญหานี้มันจะหมดไปนะคะถ้าเกิดว่าคุณปรับ mindset ตรงนี้ได้เราจะไม่มีความคิดว่าเหลือก่อนค่อยออมค่ะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่เคยเหลือไงดังนั้นอย่าลืมว่าให้จ่ายให้ตัวเองก่อนที่จะจ่ายให้คนอื่นแม้แต่เจ้าหนี้นะคะหนังสือมีการพูดถึงความจริงบางอย่างเกี่ยวกับเงินที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนทั่วไปคิดค่ะมีที่เก๋ชอบมากๆอยู่ข้อหนึ่งนะคะก็คือคนทั่วไปมักจะคิดว่าหากเรามีรายได้เพิ่มมากพอทุกอย่างจะดีขึ้นเองเราจะเป็นคนรวยแต่ว่าความเป็นจริงก็คือเมื่อเรามีรายได้เพิ่มนะคะมาตรฐานชีวิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยตามรายได้คิดดูว่าจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่คนที่ไม่ออมเงินมักจะมีก็คือหนี้ค่ะดังนั้นเราจึงเห็นคนมากมายที่เขาอาจจะมีรายได้แบบหลายหมื่นหรือว่าถึงแสนต่อเดือนนะคะแต่ว่าไม่มีเงินเก็บก็เพราะว่าต้องเอาไปจ่ายหนี้หมดนะคะดังนั้นจงจำไว้ค่ะว่าคุณไม่ได้รวยจากรายได้แต่รวยจากเงินออมหรือว่าเงินที่เก็บได้ต่างหากนะคะ การออม 10% เนี่ยดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆนะคะในการสร้างวินัยทางการเงินถามว่าเฮ้ยถ้ามันง่ายขนาดนั้นอะทำไมมันถึงไม่มีคนรวยทั้งโลกนี้แล้วมันเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เริ่มไงคะ ซึ่งคนปกติเนี่ยก็อาจจะอยากได้ทางลัดอยากได้เทคนิคแต่พอเป็นความเรียบง่ายคนก็จะไม่ค่อยสนใจนั่นคือสาเหตุนะคะในเรื่องของการออมเนี่ยถ้าเริ่มเร็วจะได้เปรียบมากกว่าแบบมากๆเลยนะคะแต่เก๋จะบอกว่าถึงแม้เราจะเริ่มช้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะขอแค่เริ่มก็พอสเต็ปต่อไปก็คือการออมเมื่อเรามีรายได้หรือว่าเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะที่หนังสือแนะนำเนี่ยก็คือให้ออมครึ่งหนึ่งของรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะมันจะเป็นวิธีที่ทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันลำบากแล้วก็เราจะชินกับมันได้ง่ายนะคะข้อนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าเราเริ่มตอนที่เรายังมีเงินเดือนไม่มากมันจะทำได้ง่ายกว่าค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตอนที่เราเงินเดือน 15,000 บาทสมมติเราออม 10% ก็คือ 1,500 ใช่ไหมแล้วก็เหลือใช้ 13,500 พอเงินเดือนขึ้นเป็น 20,000 เราได้เพิ่มมา 5,000 เราก็ออมครึ่งหนึ่งของเงินเดือนที่เพิ่มก็คือ 2,500 บาทเท่ากับว่าเราได้ออมเดือนละ 1,500 บาทของก้อนแรกนะคะแล้วก็ 2,500 บาทของเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมาเท่ากับเดือนละ 4,000 บาทแล้วก็ยังเหลือเงินใช้ 16,000 บาทซึ่งมันก็ยังมากกว่าเดิมที่เราใช้เดือนละ 13,500 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดเรามาเริ่มตอนที่เราเงินเดือน 40,000 บาทสมมุตินะคะออม 10% อ่ะมันคือ 4,000 เราจะรู้สึกว่ามันเยอะค่ะแล้วก็บางคนเนี่ยบอกตรงๆอาจจะไม่เหลือแล้วเพราะว่ามีภาระหนี้มีโน่นนี่ที่ต้องจ่ายจนหมดนะคะถ้าใครที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็อาจจะจัดให้อยู่ในส่วนนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดยังออมไม่ถึง 10% ของรายได้เราก็ไปออมเพิ่มให้ครบ 10% นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำให้เงินออมงอกเงยค่ะการออมเงินที่จะทำให้เราไปถึงอิสรภาพทางการเงินได้เนี่ยมันต้องอาศัยเครื่องมือทางการเงินนะคะหรือว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเก๋บอกเลยว่าพวกเราชาว 40 บวกๆเนี่ยอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของตรงนี้นะคะเพราะว่าพลังนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จากปัจจัย 3 ข้อค่ะก็คือข้อแรกนะคะเงินลงทุนข้อที่ 2 ผลตอบแทนและข้อที่ 3 คือเวลาซึ่งในส่วนของเวลาเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดที่จะทำให้เงินเติบโตได้เร็วมากที่สุดค่ะเก๋ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าถ้าเรามีเงิน 100,000 บาทแล้วสามารถนำไปลงทุนหาผลตอบแทน 10% ภายในเวลา 20 ปีนะคะเราจะมีเงินประมาณ 670,000 บาทบวกๆนะคะ ซึ่งมันมากกว่าเงินจำนวนเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนหาผลตอบแทนได้ 20% แต่ว่าลงทุนแค่ 10 ปีเราจะมีเงินแค่เกือบๆ 620,000 บาทเท่านั้นเองจะเห็นได้ว่าการลงทุนในระยะเวลาที่ยาวกว่าแม้จะได้ผลตอบแทนน้อยกว่าเนี่ยเราจะมีเงินในส่วนของรวมแล้วเนี่ยมากกว่านะคะ ประเด็นสำคัญที่ในหนังสือแนะนำนะคะก็คืออย่าก่อหนี้เร็วเกินไปค่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นกับดักผูกมัดเรานะคะให้เสียโอกาสกับการลงทุนซึ่งที่ถูกต้องเนี่ยสมมุติเราจะซื้อบ้านเราควรออมเงินให้ได้จำนวนหนึ่งก่อนซื้อแต่ว่า40บวกบวกอย่างพวกเราคงไม่ทันแล้วเนาะเอาไว้สอนลูกหลานก็แล้วกันนะคะว่าอย่าเป็นหนี้เร็วเกินไป ปิดท้ายนะคะที่แผนการเงินซึ่งในหนังสือแนะนำว่าต้องมี3แผนนะคะเขาเปรียบเสมือนโถ3ใบค่ะที่เราควรทำให้มันเต็มทีละใบนะคะโถใบแรกค่ะคือการสร้างเกราะทางการเงินหรือว่าบัญชีเงินสำรองฉุกเฉินนั่นเองนะคะเป็นเงินสดค่ะที่เราต้องเติมให้เต็มก่อนจำนวนที่เหมาะสมนะคะ3ถึง6หรืออาจจะไปถึง12เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะคะ คีย์สำคัญค่ะมันอยู่ที่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราสมมุติให้ฟังเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะคะถ้าเรามีเงินเดือน 30,000 บาทแต่เรามีค่าใช้จ่าย 25,000 บาทเราเหลือออมเดือนละ 5,000 ถ้าเราต้องการเกราะทางการเงิน10เดือนเราต้องมีเงินเก็บ 250,000 ใช่ไหมคะเราออมได้เดือนละ 5,000 เราต้องใช้เวลาถึง4ปีกว่าๆเงินส่วนนี้ถึงจะเต็มแต่ถ้าเรามีเงินเดือน 30,000 บาทเท่ากันเราใช้จ่ายเดือนนึงแค่ 15,000 คูณ10เดือนคือ 150,000 แล้วเราออมเงินได้เดือนละ 15,000 10 เดือนโถนี้ก็เต็มแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้มันก็โยงไปที่เรื่องของการก่อหนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่มีหนี้เนี่ยเราจะกดค่าใช้จ่ายลงได้ง่ายมากแต่ว่าถ้าเกิดเรามีหนี้เป็นภาระมันก็จบละค่าใช้จ่ายบางทีเราแทบจะกดลงไปเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ โถใบที่2ค่ะก็คือการสร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยการนำเงินที่เกินจากส่วนแรกนะคะไปลงทุนซึ่งในหนังสือบอกว่าผลตอบแทนที่ควรหาให้ได้นะคะคือมากกว่า 12% ต่อปีแต่ว่าในยุคนี้เก๋คิดว่ามันอาจจะหายากแม้แค่ 7-8% ในส่วนตัวนะคะเก๋ก็น่าจะพอใจแล้ว ถามว่าความมั่นคงในระดับที่พอดีเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะก็คือให้คิดจากค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราค่ะแล้วก็ไปหาวิธีการลงทุนให้ได้ผลตอบแทน cover ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะซึ่งจริงๆอันเนี้ยถ้าสำหรับเก๋นะมันก็คืออิสรภาพทางการเงินแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ต้องทำงานเราก็มีเงินที่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายต่อเดือนแต่สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะคำว่าอิสรภาพเนี่ยมันเป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีกนั่นก็คือโถใบที่3นะคะเป็นเงินที่ใช้สำหรับทำตามความฝันของเราอาจจะเป็นบ้านหลังใหม่เป็นรถคันใหม่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ซึ่งเงินในโถเนี่ยจะเป็นโถสุดท้ายนะคะหลังจากที่2โถแรกนั้นเต็มแล้วคำเตือนที่สำคัญนะคะก็คือเราจะไม่เอาเกราะทางการเงินหรือว่าเงินในโถแรกเนี่ยมาเสี่ยงเด็ดขาด สรุปนะคะ3ขั้นตอนเพื่อมีอิสรภาพทางการเงินข้อ1นะคะจัดการปัญหาหนี้ข้อ2หาวิธีเพิ่มรายได้และก็ข้อ3หาวิธีลงทุนให้เงินงอกเงยคอนเซปต์คร่าวๆของหนังสือก็ประมาณนี้นะคะคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่เอาไปลงทุนอะไรแล้วใน7ปีคุณจะมีเงินเท่าไหร่แต่เก๋รู้สึกว่าอ่านแล้วเนี่ยมัน ได้แรงบันดาลใจนะคะ เก๋ก็ไม่รู้หรอกว่า 7 ปีข้างหน้าเก๋จะมีเงินถึง 1 ล้านบาทหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆมันก็ต้องมากกว่าวันนี้ถูกไหม แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก่อนที่จะวางแผนอะไรก็ตาม อย่าลืมสำรวจตรวจสุขภาพการเงินของตัวเองก่อนค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนแล้ว เราจะได้วางแผนได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งเก๋ได้พูดไปใน episode ก่อนหน้า สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ถ้าเป็นตัวเก๋เองเนี่ยหลังจากที่ตรวจสุขภาพเอ็กซเรย์ทางการเงินของตัวเองแล้ว เก๋ก็ได้พบว่าฉันทำกลับหัวมาตลอด เพราะว่าตอนนี้เงินส่วนใหญ่ของเก๋ไปลงทุนอยู่ในโถใบที่2นะคะ กลายเป็นว่าโถใบแรกของเราต่างหากที่ยังไม่เต็ม ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเก๋ก็เลยพยายามเก็บเงินสดสำรองอยู่นะคะ เมื่อเรารู้ปัญหาเนี่ยเราก็จะได้แก้อย่างถูกจุด ซึ่งการเก็บเงินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีแผนไม่มีเป้าหมายนะคะ เก๋มองว่ามันอาจจะทำให้เงินอยู่กับเราไม่นานอ่ะ เพราะว่ามันจะมีโน่นนี่ที่เราอยากได้ มีอะไรมายั่วกิเลสเราตลอดเวลานะคะ อย่าลืมค่ะว่าตัวเราในวันนี้เนี่ยมันก็คือนิสัยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสะสมมาในอดีต 40 กว่าปีนะคะ ดังนั้นตัวเราในอนาคตก็คือผลสะท้อนจากสิ่งที่เราตัดสินใจทำในวันนี้แหละหนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าความสำเร็จคือเราต้องมีเงินเท่าไหร่ แต่บอกว่าความสำเร็จคือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หวังว่า episode นี้นะคะน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเริ่มวางแผนการเงินเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นกันนะคะ ส่วน episode หน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย แล้วพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ